To markets. It's all about.
In today's world, there's nothing new. We are redoing the same thing over and over.
ดาบแรกพรุ่งนี้ ไอเดียแม่งไม่มาเลยว่ะ ลองมาทำให้คนดูเสียน้ำตากันดีกว่า
ผมจะ คอยอยู่ที่
ไม่ ไม่
ข้างทางช้างเผือก
แล้วฉันจะตามคุณไปนะคะ ไม่ คุณคะตื่นสิ
ใครมันจะอินวะ
กลับมา
เอา
สมัยนี้คนยัง in love กันอยู่ไหมนะ
<coughs> ดอกไม้สำหรับคุณครับ
อุ๊ย ดอกไม้สวยจัง ให้ฉันเหรอคะ อุ๊ย แหวน
แต่งงานกับผมนะครับ แม่ยอดหญิงของผม
หล่อขนาดนี้ก็ต้องแต่งสิคะ
อุ๊ยอีกครั้งครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าภพชาติไหนผมก็จะรักคุณ ตลอดไป
ฉันก็จะรักคุณตลอดไปค่ะ เรามามีลูกกันสัก4 คนไหมคะ
สัก5 คนไปเลยครับ
แหวะ
อ๋อ
คลีเช่เกิน
เชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวนี้คนต้องการแรงกระตุ้น เอาให้มันตายกันไปข้างนึง
เฮ้ยเสียงระเบิดนี่หว่า หยุดอย่าขยับได้พูดกันแล้ว
เออ หมาชัด อุ้ยเอ้ยน้อยแกนะแก
ว้าว
ไอ้ซะ
โอ้ย
ไอหมาชาติชั่วตายเถอะ
นี่เราตายอีกแล้วเหรอเนี่ย
สมน้ำหน้า
เฮ้ยแบบนี้เด็กก็อดดูดิวะ แต่ ถ้าเป็นหนังออกสำรวจผจญภัยอะ เด็กอาจจะชอบก็ได้นะ
ว้าว อุ้ยต้นไม้โอ้โห จักรยาน โอ้ยกระป๋อมกานี่หว่า การทางยิ่งใหญ่สู่ความบ้าไก่พองโอ้
เด็กก็ช่างแม่งเหอะ เรื่องลี้ลับ
อย่างวะ
กลุ่มคนดูก็กว้างอยู่นะ
อะไรวะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย หยิบไฟฉายขึ้นมาดีกว่า โอ้ น่ากลัวจัง เฮ้ยขนลุกชิบหายเลย หันหลังกลับไปดีไหมนะ เฮ้ย โอ้ยยังวะ โอ้ย
ไม่ spark เลยสักช่อง
โอ้บักฮานี่แหม
แล้วสรุปเรื่องเนี้ย มันช่องอะไรวะเนี่ย